สวัสดีค่ะพบกับช่องมอลลี่ศรีธัญญา channel นะคะ วันนี้เรามีนัดกันไปไหนคะคุณแม
อุดรค่ะบ้านโนนกอกนะคะ
่ โอเคค่ะ
เจอกันกับทีมงานเราเหมือนเดิมค่ะมวยไทยเจ็ดสีนะคะ
ค่ะ ทีมงานมวยไทยเจ็ดสีนะคะ วันนี้
จะ
พร้อมแล้วนะคะ ขึ้นหน้าขึ้นผมแล้วค่ะทุกคน
พร้อม โชเฟอร์คนเดิมค่ะ
โอเคค่ะ
พ่อเลี้ยงเหมือนเดิม
พ่อเลี้ยงนะคะ เราก็ขึ้นรถคันนี้นะคะ ทุกคน
ในรังภาคสีนะคะ
ชีวิตนางรำก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
จ้าว่าไง
นี่นะคะ ขึ้นผมแล้วนะคะ
มันนี้รวบตึงค่ะ
รวบตึงสุดพลัง
พาคืออะไร
นี่นะคะเบื้องหลังกว่าจะได้ความสวยความงามของแต่ละ คณะแต่ละขบวนนะคะ ทุกคน
บอดอก
เลิศมากวันนี้ใส่ชุดอะไร
เอาน้ำเด้อ
ใครจะต้านน้อง
สูเฟียนอะทุ่มมาหนีให้นะว่าอ๋อ
นี่ อ๋อ
สูผู้ชายอะ
อันนี้เด็กๆก็จะมานั่งรอที่รถนะคะทุกคน นี่ รอขึ้นรถ โดยท่านฤาษีชีไพรของเรา
สูงคือกูคือพระโอรสเนาะ
<laughs>
เฮ็ดจั่งซี้คือพระโอรสค่ะ
เขาพาได้ขึ้นหนาเขาขึ้นหนาก่อนถ้าจะสวย
คือน้ำพระก็จะหวาน
เขาก็จะหวาน บั้งไฟก็บ่สู้
เออคือน้ำค่ะ
นี่ นี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วมาถึงที่ไหนแล้วนะแม่
บ้านนนกอกค่ะ
บ้านนกอก
สวัสดีค่ะหัวหน้ามวยไทยค่ะวันนี้เจอกันที่บ้านนนกอกนะคะ
โอเคค่ะ จังหวัดอุดรธานี
วันนี้จะมีช่างแต่งหน้ามาใหม่ค่ะ
ไหนคะช่างแต่งหน้าคนไหนคะแม่
แป๊บหนึ่งค่ะ
อ๋อช่างแต่งหน้ากำลังไปทำธุระส่วนตัวอยู่นะคะ
ฉันรอเธออยู่
ไหนคุณแม่
ฉันไม่มีเครื่องสำอาง
โอ้ยนี่อยู่ในกระเป๋านะแม่สีแดงอ่ะ
ค่ะพ่อ
นี่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเด็กๆมานั่งแต่งตัวนะคะสวัสดีค่ะ
เพราะว่ามันไกลกำลังขนขึ้น
นี่นะคะ ก็จะเป็นห้องเสื้อของเรา
สวัสดีค่ะ
ห้องเสื้อตะไลทอง
ฝากช่องด้วยค่ะบอลลี่ศรีธัญญาค่ะ
ห้องเสื้อตะไลทองมหาสารคามฝากด้วยนะคะ
ฝากช่องด้วยห้องเสื้อมีผู้ติดตาม2 คนค่ะ มีแอดมินแล้วก็ตัวเองค่ะ
อันไผ่ อันนี้ก็จะเป็นเด็กน้อยเด็กๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ
โอเคค่ะ
จะทายตัวจริงมาขึ้นในรูปถ้าได้แต่งหน้า
บอกเขาต้องซุปใกล้ๆได้เพื่อให้เห็น ลูกขุมขนของผิว สวัสดีคุณแม่ลูกแกะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดาว TikTok นะคะ
ก็ยินดีมากได้ร่วมช่องอะไรนะ
บอลลี่ศรีธัญญาค่ะ
ให้พูดไปอย่างนี้บอลลี่ศรีธัญญา
โอเค ประทับใจ
เต็มที่
นี่
แต่งหน้าก็ต้องแต่งหน้าแล้วนะคะมาเริ่มค่ะ
บอลลี่แล้วสีดังเลย
แต่งหน้าบนรถไฟต้องหนาแน่น
แล้วก็มาซูม
นี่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 เขาจะลงกันแดดค่ะ
อุ้ยเนี่ยไม่บอกเราเลย
เสร็จก่อนจาก
แม่อาบกี่โตมแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลง
แล้วก็จะลงกันแดดเยอะๆนะคะ แต่งหน้าบุญบั้งไฟนะคะทุกคน
ทำไมอ่ะ
สองขอนิ้ว
ลงแม่มัน8ขอนิ้วรถ
เอาข้างหลังมีพระโอรส
อันนี้พระเอกนางต้องเจ็ดค่ะ
นี่
ซียอนกุมาร
โอ๊ยโอ๊ยยัง
กระจกเลยเด้อล่ะบอลลี่
โซมโซม
เล่ายา
มันก็หอดเนี่ยเอาด้วนเจ้าจะบอกเอาไปข้าบอกกันเอา มันพูดว่าเข่าตอนนี้ก็เอามากที่สุด
แล้วก็ลงกันแดดเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวโกงนะ
ลองตามด้วยสีจานอันนี้ใช้ดีนะ
ใช่ใช่แล้วหน้าเป็นอย่างเงี้ย
ใช้แล้วเป็นหน้าเป็นขี้โต
เหลืองเหมือนพ่อขมิ้นน่ะ
ก็ได้ถือเขาฟอง
ไปตูดเลยเด้อตูดเลยเด้อ
จะไปดูเสียงออกอยู่แม่
สีตูด
ไม่หยอกค่ะเมื่อกี้
ทาเข้าไปจ้ำเข้าไปครับ แต่งหน้าบนบังไฟไม่ต้องเอียงหลาย
พี่จะเป็นไหนสีจัด
แต่ว่าชอบออกซิไดซ์แล้วหน้ามันจะนิ่ง
แต่ว่ามันเลิศนะมันทำให้หน้าเรามัน ต่อไป
การคิวแล้วนะคะ
เขียนคิ้วค่ะพี่น้องเขียนคิ้วเขียนคิ้วอย่าทายใกล้หลายค่ะ
วันนี้ใส่คอนแทคไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าใส่แล้ววันนั้นก็คือดึงทิ้งเลยค่ะยังไม่ได้ฟอนเลย เมื่ออันยโสแม่ ดึงทิ้งเลย มันแสบตา
เนี่ย
ดูน้องผู้ดีผู้ดี
แต่งไงครับโอ้ยอีบุญจะแต่งบอลแต่งบอลเลย
เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน สวยไหม ต่อไปก็จะเป็นการใส่ชุดใส่อะไรนี่นะคะจะเป็นการใส่ชุดนี้นะคะอาจารย์มากเลยนะคะ
โอ้ยอีสวย
ขายขนมโคกค่ะพี่น้อง
ใส่สะโพกไปนั่น คุณน้อยแท้
พระโอรสพระโอรส
เอาเสียยัดอยู่บ่
พระเอกนางช่องเจ็ด
เอาเสียยัดสะโพกอีกอยู่บ่
ไม่มันอึดอัดในกันหลายๆ
เรื่องถูกบอกปล่อยแล้วเลยลูกใส่สุดลูก กุ้งนั่งใส่สุดลูก มันมาเนี่ยมันมาเนี่ย
ค่ะตอนนี้เรากำลังใส่ชุดนะคะทุกคนก็จะเป็นผ้าไหมแบบ สีกะปิหวานๆนะคะแล้วก็ใส่สิ้นสีม่วง สวยไหม แต่งตัวแล้วก็ไปขึ้นรถครับพี่น้องอุ้ยงามงามเนาะเออ
จากอันเดียวมันมีอลัมค่าฝน
เออ
สุดหัว
เออ
โอ้กูอยากเอาอัน ตื่นเนี่ยมาอันแบกคนให้เด้
ขบวนบั้งไฟจากแม่เจ้าภาพ
สวัสดีค่ะ ส้มคนจริงเหมือนเดิมนะคะวันนี้ที่เจออยู่อ่ะวันนี้อยู่บ้านนนกอกค่ะ
โอเคค่ะ
อุดรธานีวันนี้ก็พาลูกทีมงานมาคือเก่านะคะ ก็หน้าสวยๆวันนี้ก็คือ แต่งหน้าโดยคุณแฟนนะคะ แต่ไม่บอกว่าคุณแฟนคือใครไปหาเอานะคะ แล้วก็ใส่ชุดวันนี้ก็มีคุณแฟนใส่อีกเหมือนเดิม
ใบอยู่ ใบอันค้ำใบแต่งหน้าอยู่ในคลิป
ก็ไปแต่งหน้าอยู่ในคลิปกับพี่น้อง
คุณแฟนใส่ชุดกับอันแต่งหน้านะคะคุณแฟนวันนี้มาสองนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะติดต่อก็ติดต่อได้เลยนะคะ
ติดต่อได้ช่องคนจริงค่ะ
ทีมงาน
ค่ะทีมงาน
บุญบั้งไฟ
นี่ค่ะอันนี้คุณพ่อค่ะภาคไปตลอดพ่อคุณเรืองค่ะ ประจำการ
รถใหญ่ดูขนาด
บริการรถเครื่องเสียง
การรถเครื่องเสียงขนาดรถ
อันนี้ทีมงานจากมมสนะคะสำหรับใครที่
ดีมาก
อยากได้ก็ติดตามติดต่อมาได้เลยนะคะ
ติดต่อมาได้เลยครับทีมงานพวกเราเข้มแข็งอยู่แล้วนะคะ
นัก
ร้อง
นี่นักร้องประจำทีมงานนะคะ
นักร้องของมา
สโนไว นี่แม่
เครื่องดื่ม บลอดสปอนเซอร์ที่เขาเดีย
สปอนเซอร์ที่เขาแม่โอเคค่ะ
เรื่องเด็กปุ๊บจะออกตอนนี้ตัดจิ้ม
ฮอดวัดแล้วค่ะทุกคน เราถึงวัดแล้วเราก็จะ standby นะคะอุ้ยคนเยอะมาก อันนี้ก็จะ ทำผมดำนะคะฉีดผมดำ
ไม่ใช่ไหนว่าข้างหน้าเดี๋ยว
เป็นสีเขียว
ข้างหน้าต้องหาอันกระดาษมาปิดแหม ก็ถึงจุดหมายแล้วนะคะทุกคน ก็ถ่ายอยู่ตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้
ม่วนค่ะพี่น้องม่วน
ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ แล้วก็ ขบวนแรกขบวนโชว์แล้วก็จะวิ่งเข้าร่มนะคะทุกคนไม่งั้นจะเปียก
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้ว ไปไปกระเทยน่าจะเยอะแล้ว สนุกมากเลยนะคะทุกคน แบบฉ่ำว้าว เออหน้าเยอะไหมหน้าเยอะไหมนี่ เออหน้าไม่เยอะเลย ว้าย พูดได้ละสัว หลังจากฟ้อนเสร็จแล้วค่ะ ก็จะ เปลี่ยนสูทแล้วก็เดินทางกลับนะคะเนาะ
กลับ
เออเอานี่
ได้หน้าฉันบอกหน้าฉันวีกว่านี่
บอ
หน้าไม่วีกค่ะ
ไม่วีกค่ะแม่หน้าแน่นมาก
รองพื้นแบบดีมากค่ะหน้าไม่วีก
หน้าแน่นมากเออจะเปลี่ยนสูทบัดนี้ ก็จะได้เดินทางกลับ
วันนี้เราไปเดินทางไกลมานะ
เดินทางไกลนะคะเข้าค่ายลูกเสือนะคะ
เดินทาง
โอ้โหเหนื่อยมาก
ทุ่งใดล่ะ ถุงสุดอยู่ใส่เนาะ
โอ้ย ก็ให้เกลือ ตดเอาตดออกเออ โอ้ยเออเรียก ให้นะ <laughs> อ่ะมาคือสินฉันจังไดนี่ สู้บ้างไงบ้างไดนี่บังไฟบินต่ำขาฉัน <laughs> เพราะเออนั่นน่ะเซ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 
ตายแล้ว
ฉันว่ามันหมากัดบัดแรก นะคะ เปลี่ยนชุดนะคะ ตอนนี้ก็ เก็บของนะคะ ทุกคน
ตกค่ะพี่น้อง
เออฝนตกแล้วฝนตกห้ามพอดี
ใส่แว่นตาดำฟ้าแจ้งจากปากถอดแว่นตาดำ
เออ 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 เอาปิดคลิปนะแม่
วันนี้ก็แค่นี้เสียงแหบเสียงแห้ง
เอา เอาสัมภาษณ์ก่อนติดสัมภาษณ์ก่อน
เป็นยังไงบ้าง
ประทับใจมากเลยค่ะบุญบั้งไฟปีนี้แบบว่าลำเสร็จฝนตกข้ามค่ะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ
เอ อ
ป่วยนะนี่
เป็นยัง
ป่วย
ป่วยเออ
ป่วย ป่วยหรือเปื่อยวะ ป่วยไข้
เปื่อยเปื่อยแล้ว เปื่อยไข่
เปื่อย
มันคือพระบิดาฮะ
ที่เกียจลุกพี่น้องไม่ไหวว่ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันปีหน้าเด้อบุญบั้งไฟ